สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะ ไหนๆก็นะมีโอกาสได้คุยกันก็คุยกันต่อค่ะ วันนี้นะคะสำหรับคำถามที่เพื่อนๆสอบถามนะคะ เรื่องการยื่นคำร้องขอวีซ่าประเภทเยี่ยมเยือนนะคะ ช่วงนี้สามารถทำได้ไหมทำได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ศูนย์ยื่นคำร้องตามที่บอกนะคะ จากอาคารจามจุรีนะคะ เนื่องจากอาคารจามจุรีเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาคารจามจุรีนะคะ ก็เปลี่ยนศูนย์ยื่นคำร้องนะคะ กลับมาที่อาคารเดอะเทรนดี้นะคะ ก็ move มาเยอะแล้วพอสมควรคิดว่าน่าจะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นชั่วคราวหรือตลอดไปนะคะ เพื่อนๆก็เดี๋ยวหญิงมาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆให้เพื่อนๆฟังละกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สอบถามหญิงนะคะ เบื้องต้นว่าการยื่นวีซ่าประเภทเยี่ยมเยือนเนี่ย ทำยังไงนะคะ ต้องการหลักฐานอะไรบ้างต่างๆนะคะ มันก็จะมีหลากหลายประเทศค่ะเพื่อนๆนะคะ ในเขตยุโรปนะคะ แล้วก็ในเขตหลายๆประเทศนะคะ บางประเทศก็สามารถเขียนใบเชิญนะคะ หรือไปรับที่สถานีตำรวจนะคะ จะมีแบบฟอร์มอะไรต่างๆนะคะ บางที่ก็ต้องผ่านสำนักงานทนายความหรือ Notary Public Department นะคะ แล้วก็ บางที่ก็ต้องส่งเอกสารตัวจริงใบเชิญมาที่เมืองไทยนะคะ บางประเทศก็จะสามารถ ส่งเอกสารนะคะ ดาวน์โหลดแล้วก็เป็น PDF ไฟล์มาได้เลยเช่นกัน รวมถึงหลักฐานอะไรต่างๆนะคะ รวมถึงหลักฐานความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อนๆถ้าเกิดสงสัยยังไงนะคะ ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของสถานทูตต่างๆ ที่เพื่อนๆต้องการจะเดินทางหรือติดต่อสอบถามหญิงมาก็ได้ค่ะ ใน Facebook ของหญิงนะคะ แล้วก็ในช่องชุมชนนะคะ จะมีเบอร์โทรของหญิงอยู่นะคะ แล้วก็จะมี Facebook ของหญิงนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ สำหรับวีซ่าเยี่ยมเยือนนะคะ เป็นวีซ่าประเภทที่เราสามารถยื่นคำร้องนะคะ ก่อนการเดินทางได้ 90 วันค่ะเพื่อนๆ แล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆ มีความประสงค์ที่จะยื่นคำร้อง อย่างเช่นเราจะเดินทางนะคะ ประมาณเดือนไหนนะคะ อย่างเช่นเดือนหน้าหรือเดือนถัดไปแบบนี้นะคะ อย่างเช่นเดือนนี้เดือนสิงหา นะคะ กันยาตุลานะ เราก็สามารถยื่นได้ตั้งแต่ตอนนี้ถ้าเราจะเดินเรื่อง สามารถระบุเดือนตุลาวันที่เท่าไหร่แล้วก็นับไปอีก 90 วันแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็คือยื่นคำร้องก่อนการเดินทางได้ 90 วัน ระยะการยื่นคำร้องนะคะ ไม่เกิน 90 วัน อะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถ ให้แฟนระบุนะคะในจดหมายเชิญก็จะเป็นชื่อนามสกุลของเรานะคะแล้วก็ passport number อะไรของเราต่างๆ บัตรประชาชนนะคะว่าเขาอะแฟนอะ เขาเป็นใครนะคะที่อยู่อะไรชื่อนามสกุลเขานะคะแล้วก็เขาอยู่ที่อยู่ของเขาอย่างละเอียดอะไรเงี้ยนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะเชิญเราอะเป็นใครมาจากไหนชื่ออะไรเบอร์โทรนะคะแล้วก็อีเมล address อะไรต่างๆ แล้วเพื่อนๆก็สามารถ ที่จะระบุนะคะให้แฟนระบุก่อนออกใบเชิญ แค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ในเมื่อออกใบเชิญเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะบางประเทศก็สามารถส่งเอกสารตัวจริงนะคะผ่าน DHL มาที่เมืองไทย พร้อมกับเอกสารหลักฐานอะไรของเขาต่างๆแนบมาด้วย หลักฐานการงานการเงินของเขาอะไรต่างๆนะคะก็จำเป็นต้องส่งมาก็ส่งมานะคะเพื่อนๆนะ ก็นะหลักฐานการงานของเขาก็จะเป็น กระดาษนะคะ A4 ที่ออกโดยบริษัทของเขามีโลโก้บริษัทนะมีตำแหน่งหน้าที่การงานมีที่อยู่บริษัทนะคะมีสแตมป์มีโลโก้อะไรต่างๆนะคะหลักฐานการเงินของเขานะคะไม่ว่าจะเป็น bank statement ของเขาหรือ pay slip อะไรต่างๆนะถ้ามีมาได้นะรวบรวมมามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะในการที่เขาออกใบเชิญแล้วเขาเป็นคนออกค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะสำหรับ ผู้ที่เขาเชิญหรือตัวเรานะคะส่วนของตัวเราก็ต้องมีเอกสารความสัมพันธ์ต่างๆนะคะรูปถ่ายนะคะในกรณีที่เขาเคยมาเมืองไทยก็ให้แฟนแนบ หน้าพาสปอร์ตแล้วก็เอกสารที่มีตราประทับนะคะของตรวจคนเข้าเมืองของไทยนะคะในการเข้าออกประเทศไทยทุกแผ่นหน้านะคะส่วนของเราก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันค่ะพาสปอร์ตของเรามีกี่อันนะคะเคยไปประเทศไหนก็เอามาด้วยนะหน้าพาสปอร์ตแล้วก็สแตมป์ตราประทับของการเข้าออกประเทศต่างๆนะคะหรือ เขาเรียกว่าอะไรนะ travel history เนาะอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ แล้วก็ภาพถ่ายความสัมพันธ์ภาพถ่ายคู่นะคะบทสนทนาอะไรต่างๆวิดีโอคอลอะไรต่างๆนะคะก็ สามารถแนบมาได้ด้วยเช่นกันการงานการเงินของเราเราเป็นใครมาจากไหนนะคะทำงานอะไรนะมีใบ รับรองงานนะคะหรือมีเอกสารหลักฐานทางด้านการงานการเงินของเรานะจะไปกี่เดือนนะกี่เดือนนะคะควรมีวงเงินเท่าไหร่นะคะในการดูแลตัวเองนะคะแล้วก็เผื่อฉุกเฉินอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเตรียมไว้นะคะแล้วก็เอกสารหลักฐานต่างๆนะคะใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะคะอะไรต่างๆนะคะก็ต้องเตรียมหลักฐานนะคะถ้าเกิดเรามี กิจการร้านค้าอะไรต่างๆมีทรัพย์สินมี property อะไรก็ต้องพิสูจน์หลักฐานว่าเรามีจริงๆนะมีภาระผูกพันที่เมืองไทยนะเราต้องกลับมาจริงๆอะไรต่างๆในการเดินทางช่วงโควิดนะคะก็ต้องมีการ ตรวจสุขภาพนะคะก่อนการเดินทางนะคะตรวจโควิดว่าไม่มีเชื้อโควิดนะคะก่อนเดินทาง48 ชั่วโมงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะเพื่อนๆนะสำหรับใครที่รับวัคซีนและครบ2โดสนะคะต้องการทำ วัคซีนพาสปอร์ตก็ที่ airport สนามบินก็มีเช่นกันนะคะก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้ ก็ลอง สอบถามนะคะในกลุ่มต่างๆนะคะที่มาดามต่างๆเขาเดินทางไปแล้ว เขาใช้เอกสารอะไรบ้างหรือเขาใช้ไหมหรือไม่ได้ใช้ยังไงเพื่อนๆก็ลองศึกษา ดูนะคะเพื่อนๆในการเดินทางช่วงนี้นะ ถามว่าในการที่จะเดินทางช่วงโควิดนี้สามารถเดินทางได้ไหมมันก็เดินทางได้ค่ะเพื่อนๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมีเงินแล้วก็ต้องดูว่าสถานการณ์ต่างๆถ้าเกิดเรากลับมาเมืองไทยเนี่ยมันก็ต้องมีการกักตัวใช่ไหมกักตัวนี่ก็จะมีค่าใช้จ่ายค่ะเพื่อนๆนะคะกักตัวอย่างโรงแรมกักตัวอย่างเงี้ยก็ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่สามารถมาซื้อได้ที่สนามบินเลยไหมตอนกลับหรือยังไงหรือเราต้องซื้อเอกสารต่างๆนะคะซื้อ เขาเรียกว่าซื้อมีการ booking โรงแรมตอนเราที่จะกลับแล้วมีตั๋วเครื่องบินไปกลับมามีประกันสุขภาพการเดินทางอะไรต่างๆอันนี้เพื่อนๆก็มีความจำเป็นต้องศึกษานะคะแล้วก็ต้องมีให้พร้อมนะคะเพราะว่าถึงเวลาตอนกลับมันจะได้ไม่มีปัญหาทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนกลับก็ประมาณสัก2 อาทิตย์อย่างเงี้ยก็เริ่มติดต่อสถานทูตได้แล้วเพื่อแนบเอกสารอะไรต่างๆในการทำใบ กลับนะคะเขาก็จะออกเอกสารให้นะคะแล้วก็เราส่งสแกน PDF อะไรต่างๆติดต่อสถานทูตอะไรแบบนี้นะคะอันนี้เพื่อนๆก็ต้องเรียนรู้ไว้นะสำหรับ กลุ่มมาดามต่างๆเขาก็จะมีการให้ข้อมูลอยู่แล้วเพื่อนๆในกลุ่ม สะใภ้ต่างๆนะคะในกลุ่ม Facebook ต่างๆเพื่อนๆก็ลองศึกษาหาความรู้หาข้อมูลต่างๆในกลุ่มนะคะหญิงก็เห็นว่ามันมีประโยชน์นะคะด้วยงานของเราเราก็อธิบายให้ฟังได้ประมาณนี้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆถ้าเกิด ศึกษาเองต้องการทำเองเอกสารต่างๆก็ได้หรือเพื่อนๆที่ไม่มีเวลาต้องการให้บริษัทหรือเอเจนซี่ต่างๆนะคะในการช่วยจัดเตรียมเอกสารหรือให้ข้อมูลอะไรต่างๆนะคะหรือการกรอกเอกสารหรือการเตรียมความพร้อมต่างๆก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองศึกษาหาความรู้ดูแล้วกันนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะในลักษณะการ เตรียมเอกสารในช่วงโควิดว่าช่วงนี้สามารถทำได้หรือเปล่านะคะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าทำได้ทำเอกสารได้อะไรต่างๆเนี่ยนะคะในบางประเทศก็ยังไม่ได้นะคะในบางประเทศก็ได้แล้วอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูนะคะในเว็บไซต์ของสถานทูตนั้นๆนะคะบางสถานทูตก็ยัง ไม่อนุญาตให้คนไทยเดินทางนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็ดูว่าสามารถเดินทางได้ในกลุ่มเชงเก้นเนี่ยประเทศสามารถข้าม border ได้ไหมอะไรแบบนี้เพื่อนๆก็ต้องลองศึกษาดูนะคะบางประเทศเขาก็ยังไม่อนุญาตให้ คนนะคะข้ามในเขตพรมแดนบางประเทศก็สามารถข้ามได้บางประเทศก็ไปแล้วก็สามารถ ได้รับวัคซีนได้เหมือนกันนะคะเขาก็จะให้คนที่อยู่ในประเทศของเขาได้รับการฉีดวัคซีนทุกคน อะไรประมาณนี้โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เอาความรู้ดีๆนะคะมาฝากเกี่ยวกับเรื่องของ การยื่นคำร้องของวีซ่าประเภทเยี่ยมเยือนนะคะหรือ visit visa นะคะที่มี บุคคลภายในประเทศนั้นๆเชิญนะคะเป็นเกร็ดความรู้นะคะมาฝากเพื่อนๆโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ